สวัสดีครับหมอภัทรแพทย์ฝังเข็มครับพอดีคุณพ่อหมอมาหาหมอนะครับหมอก็ฝังเข็มเพิ่มพลังให้เขา มีแรงเพราะว่าอาการเขาคือขาไม่มีแรงแล้วก็ คนแก่นะมันก็จะไม่มีแรงไปหมดแหละจุดที่หมอใช้นะครับก็จะเป็น จูสลีจะอยู่ที่ขา แล้วก็จะมีชี่ไห่ อยู่ที่ท้องน้อยนะครับแล้วก็จะมีโซสลี โอเค ที่ขาก็หลักการก็คือดันลมออกแล้วก็เอาเลือดมาช่วยขาอีเยอะๆให้เขามีแรงแล้วก็ไอ้คนแก่เนี่ยพลังน้อยอยู่แล้วพลังน้อยก็ชี่ไห่ตรงท้องน้อยอ่ะช่วยได้อย่างเยอะเลยส่วนโซซันลีหลักการก็คือดันเลือดเข้าไปที่ตัวเพื่อปั๊มขึ้นไปข้างบนก็จะช่วยกรณีที่ส่วนบนไม่มีแรงนะฮะอย่างคุณพ่อหมอเนี่ยเขาค่อนข้างหลับสบาย ก็ไม่ต้องฝังอะไรเพิ่มที่หัวแต่ถ้าคนไหนหลับไม่ดีหมอก็จะเพิ่มสร้างซิงอีกจุดหนึ่งเพื่อดันเลือดขึ้นนะครับก็ สำหรับคนมีอายุอ่ะ80โอ้โหเอียงอ่ะพอดีหมอเพิ่งฝังเสร็จป๊าป๊าตื่นพอดีเลยจะถามคุณพ่อหมอว่าเราป๊าป๊ารู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกสบายตัว เราตอนมานี่ก็ขับรถมา
เป็นไง
เนี่ย
มีแรงไหมไม่ค่อยมี
ไม่เคยมี
แต่พอฝังเสร็จแล้ว
ฟังเสร็จแล้วเดี๋ยวไม่ต้องใช้ไม้เท้า
นี่
ขับรถยังไม่ต้องใส่แว่น
โอเคสบายไหม โอเค นี่คุณพ่อหมอนะครับก็จะหล่อหล่อหน้าตาเหมือนกันหน้าจีนๆนะก็โอเคแหละ พอดีหมอไม่มีเวลาไปฝังเข็มป๊าป๊าที่บ้านก็เลยให้อีขับมาหน่อยอันนี้80แล้วนะฮะสายตายังดีสมองยังดีฝังเข็มช่วยได้นะครับใครที่ อายุมากแก่ก็รู้ไว้นะครับรู้ด้วยรู้ก่อนแก่ด้วยการแพทย์แผนจีนครับโอเคครับหมอภัทร แพทย์ฝังเข็มครับอวยพรทุกคนให้สุขภาพแข็งแรงครับด้วยความห่วงใยครับสวัสดีครับ